สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็น สอง ตัวล่างนะครับ ของวันจันทร์นะครับ สอง ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไล่จากนิเคเข้ามาถ้านิเคไม่เข้าก็เบิ้ลทบมาเอาทุนคืนกำไรที่จีนนะครับ ส่วนท่านที่จะแค่ สอง รอบหรือว่าจะต่อรอบมาต่อที่ห้างด้วยก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเข้าอยู่แค่ ถ้าไม่นิเคก็ก็เข้าจีนนานๆที่จะหลุดหลุดมาห้างนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับที่ผมเคยบอกไว้ท่านบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอครับ การที่ท่านไปแทงแล้วมีคนมีกลุ่มอะไรได้กินเปอร์เซ็นต์จากเจ้าที่ท่านแทงก็นี่ครับ บางท่านอาจจะรู้ว่าเว็บไหนอันนี้ผมแค่ก๊อปมาให้ดูเฉยๆนะครับในโปรโมชั่นขอบคุณ เอ เอส ที่มีลูกขายนะครับ นะครับมีได้กินเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดครับในกลุ่มที่ที่มีให้เลขแล้วก็ให้ท่านสมัครกดลิงก์ผ่านเข้าไปแทงแล้วจะมีเลขเด็ดกว่านั้นให้อะไรเงี้ยครับท่านก็แทงเข้าไปก็ไม่ผิดนะท่านก็แทงท่านก็ทำถูกแล้วครับเพียงแต่ว่า คนให้เลขมันต้องแทงเองครับกินเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ท่านแทงเอาครับท่านจะ ถูกหรือผิดอะไรเรื่องเรื่องของท่านกินเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับมีนะครับ นะครับของ มาดูผลของวันวันจันทร์นะครับวันจันทร์เป็นเลขกลางที่ห้าหกนะครับ ห้าหกรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าหกลบยี่สิบสี่ได้สามสิบสองนะครับแล้วก็ห้าหกบวกยี่สิบสี่ได้แปดสิบนะครับ ส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวนี้ก็ลองดูผลย้อนหลังมันก็มีเข้านะครับอาจจะไม่ต้องถึงยี่สิบสี่ตัวก็ได้แต่ว่าถ้ารูดครบมันก็จะถูกบ่อยหน่อยครับ สัปดาห์ที่แล้วก็หลุดไปหนึ่งวันนะครับแล้วสัปดาห์ที่แล้ววันเอ่อนิเคอิเป็นปิดไปสองวันวันหยุดของญี่ปุ่นนะครับพฤหัสกับศุกร์นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลอ่านะมีผลย้อนหลังนะครับที่ผมจะให้ดูทุกทุกวันจันทร์นะครับผลย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ท่านใดที่เคยดูแล้วก็อาจจะไม่ต้องดูอีกก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดจะมารูดอะไรกับผมกันก็ผมผมเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับไปหากันเอาเองนะครับว่าท่านจะไปรูดอะไรเว็บไหนยังไงนะครับไปหากันเอาเองนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีรูดอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องมาถามผมหรอก เนี่ยเนี่ยนะครับส่วน ยอด ทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีนะครับ นะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับอาทิตย์ที่แล้วผิดไปหนึ่งวันนะครับ ถ้าจะผิดอยู่ทั้งหมดต้นปีสิบเอ็ดวันนะครับ เกาหลีกับไต้หวันก็ผิดอยู่สิบเก้าวันแต่แต่ไต้หวันกับเกาหลีมีแค่สองรอบนะครับจีนจีนก็จะมีตัวหนึ่งก็จะผิดน้อยสุดครับแบบตรงที่หกนะครับที่ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะจะผิดอยู่สิบเก้าวันนะครับ นิเคอิก็จะจะผิดรองลงมาครับที่ ยี่ ยี่สิบแปดวันจะผิดจะผิดมากกว่าจีนกับไต้หวันและเกาหลีอยู่สิบวันนะครับก็ตกเฉลี่ยเดือนละวันวันเศษๆนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมา ลุ้นผลกันนะครับของ วันจันทร์นะครับ เลขเลขกลางที่ห้าหกนะครับสองตัวล่างของหุ้นรอบบ่ายนะครับ